โห
<laughs> ริมโขง
อืม
ริมโขงเขามีอยู่แล้วเรือ
มันมีที่เดียวเหรอ
ซิ่งเลย
มันทำได้ที่เดียวไง
ไม่เรือนเยอะด้วย
มีก็จริง เราก็มีที่ริมโขง เราก็ทำได้
อ่ะมาอีกแล้วเลย อร่อยอร่อย
รับทอดไหมคะใหม่ๆกันเลยนะ
ผัดไทยอร่อยมาก
ทำยังไงให้มันเลี่ยนอ่ะเขาทำไม่เคยเลี่ยน พูดถึงตัวเองอย่างนี้คือจะรีบ รับทอดไหมคะใหม่ๆกันเลยนะคะแล้วทอดสองกล่องสุดท้ายหมดแล้วหมดเลยนะคะชมก่อนนะคะอร่อยนะคะ รับทอดค่ะใหม่ๆกันเลยนะคะอร่อยนะคะ รับทอดไหมคะชมก่อนค่ะ รับทอดอร่อยนะคะชมก่อนนะคะใหม่ๆกันเลยค่ะ
นี่อร่อยเขาบอกอร่อย สแกะ มองมอง เออ <laughs> กดมือเรียก
มาน้ำข้ามมา
ข้ามมาดิ <laughs> ได้ยินเสียง <laughs> เนี่ยมันขึ้นสะพานนะ <laughs> เนี่ย
ขึ้นเป็นนะเดี๋ยวขึ้นไปเป็น
ไปแล้ว นั่นนะ มีแค่นี้นะนี่คืออะไรลาบเหรอ
มีคนนั่งอยู่ก็เลยจะไม่
รับทอดไหมคะอร่อยนะคะใหม่ๆกันเลยนะคะ
ลัดมะยมลมมายัด นะ เดี๋ยวตกลง ตกลงคลองตก
รับทอดไหมคะชมก่อนนะคะใหม่ๆกันเลยนะคะ
ยังไม่ได้ชิมเลย
หืม
ยังไม่ได้ชิมเลย
รับทอดไหมคะใหม่ๆกันเลยค่ะ
ตลาดน้ำลัดมะยมลมมะยัด
รับทอดอร่อยนะคะใหม่ๆกันเลยค่ะ
อ้าว
ไม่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 แน่
อืม
ใช่ใช่ต้องไปดูยายไก่
โค้ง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 
นี่มันกลับหลัง ค่ะ
เอ๊ะ
เขามีเกียร์ไปหลัง
กลับลำอ่ะ
เออ
มาที่ไหนไม่มา
นั่นไงเห็นไหมล่ะ ดูยังรู้กลับหลั
เออ
<laughs>
ง
เนี่ยสายก็เข้าห้องน้ำ
เฮ้ยจอดแล้วกลับบ้านแล้ว
ป๋าไปจอดนานหนึ่ง
รอคิวรอคิว
ไปทิ้งไหนเนี่ย
ไม่รู้ถังลงแล้ว
ไม่รู้อ่ะ เนี่ยเขาไปเดินไปทิ้งกันเองนะ
เออโอ้ยเดินลำบาก สแกนนี่มาแล้วมัน
เอาไปทิ้งก่อนน่ะตามเข้าไปนะ
ไม่รู้แล้วชื่อไม่หา อยากจะหา รักได้เพียงนั้นนะ นั้นลอยไป คืนลองลับตา ชอบชอบเพลงนี้ ดาวริบ ยังปรารถนา เราจะมา จะรู้ใจ อืม อืมพรีเซนเตอร์ อืม มันเป็นเลย
เดี๋ยวนี้อ่ะ เดี๋ยวนี้หายใจยัง
เอามา ซื้ออะไรมารอบนี้
ข้างหลังนี่ถ่ายอะไรอะถ่ายเดินเอาเดิน ถ่ายวิ่งมา
<laughs> อ่าลอดสะพาน ลอดสะเปียนลอดสะเปียน
ตลาดโค้ง
อืม
โค้งหน่อย
<laughs> ป่าโก้งโค้ง <laughs> ป่าโก้งโค้ง
โปรดจะได้แล้วรอ อ้อนวอน
พี่หาพี่หามาลงอัลบั้มละ
เธอรักเขาใช่ไหม ขวัญใจ ตอบฉันหน่อยคนดี
กัน รู้ จึงละเมอ เธออยู่รำไป ดู
สาม
ไอเสือยังไม่กลับเลยเสือเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ในกรงเขายิ่งอยากออกใหญ่เห็นคนแล้วไหมมาเนี่ยเห็นไหม
อะไรเดี๋ยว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 
ยิ่งอยากออกใหญ่ใช่ไหม